มาครับวันนี้จะพามาดูรถรีวิวครับพี่สุดคุ้มทั้ง 2 คันครับแบรนด์ Honda เหมือนกันยอดแบรนด์หลักยอดนิยมของบ้านเรานั่นเองครับพี่เหมือนที่บอกครับไปออกป้ายแดงครับยังไงก็ต้องเสียเงินดาวน์เป็นแสนอยู่แล้วครับพี่ที่จะได้งวดผ่อนหลักพันครับแต่มาหาผมวันนี้พี่ใช้เงินแค่ 10 บาทในการออกรถครับและตัวนี้บอกก่อนนะ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์สักบาทครับใช้แบงค์10แค่ใบเดียว สวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้พามาดูเจ้า 2 คันนี้เลยครับให้ดูความหล่อของ 2 สไตล์ครับพี่ระหว่างตัว S Plus และตัว SV ด้วยกัน เป็นตระกูล S เหมือนกันแต่ดูครับว่าออปชันเขาให้อะไรมาบ้างครับ ตัวนี้เลยครับรายละเอียด detail ครับพี่สีขาวนะ มิติสีรถจะไม่เหมือนกันแล้วตั้งแต่ต้นแล้วครับพี่ และตัวนี้มีความพิเศษก็คือด้านหน้าครับ จะมีตัวไฟ BI Beam ตัวใหม่ล่าสุดครับ มี Daytime Running Light และเป็นตัวกระจังหน้าสีเงินโครเมียม ถ้าเปรียบเทียบข้างๆครับพี่เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างทุกรายละเอียดทุกตารางนิ้วเลย แต่ว่ารุ่นนี้ครับมีความแปลกจากตัวเดิมก็คือในส่วนของรายละเอียดต่างๆครับเดี๋ยวผมจะพามาดูของแต่ละคันนะครับ ตัวนี้ให้รายละเอียดมาตัวนี้จะมีชุดแต่งมาให้เรียบร้อย ใส่สตัดมาให้เรียบร้อยโหลดมาแล้วครับ จบที่ล้อ TC 105N ตัวนี้ครับ ซุ้มด้านในครับพี่สภาพสวยกริบไม่เคยผ่านการเก็บงาน ไม่เคยผ่านการแตะต้องไม่มีการทำสีใดๆเลย แต่ว่าตัวนี้ด้วยมุมของรถครับพี่ทำให้มุมสอดน้อยขึ้นเพราะว่าหนึ่งครับใส่โช้คแต่งอยู่ด้านในก็คือเอาง่ายๆ ซื้อคันนี้ไปจบทุกอย่างเลย และรายละเอียดของตัวนี้ครับที่ให้มาคือไฟเลี้ยวด้านข้าง ตัวนี้จะไม่มีเหมือนตัวฝั่งทางโน้น ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยว LED ที่อยู่ด้านข้างกับตัวบนนั่นเองครับ และในด้านบนของตัวกันสาดตัวนี้จะเป็นงานแท้ครับ เพราะว่าถ้ามือจับข้างในพี่ มันจะเห็นเลยว่ามันจะมีตัวน็อตที่ฝังอยู่ข้างใน ถ้ามีตัวน็อตที่อยู่ด้านในแสดงว่ารถคันนั้นได้รถของแท้สภาพสวยไปใช้นั่นเอง มือจับประตูฝั่งทางนี้ครับพี่เห็นไหม รายละเอียดครับจะเป็นตัว keyless เป็น push start เหมือนกันนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีเงินโครเมียมครับ ให้ดูสภาพที่ด้านในครับพี่ก่อนที่จะไปเปรียบเทียบอีกหนึ่งคันเนาะรายละเอียดครับ เปิดเข้ามาที่ฝาประตูตัวนี้ครับพี่จะเห็นเลยว่าตัวนี้เป็นพลาสติก PU สีดำนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นหนัง soft นิ่มทั้งคู่เลย และรายละเอียดดูครับ รถครับพี่ไม่มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับ ดูน็อตทุกตัวครับน็อตทุกหัวเม็ดอาร์ตทุกจุด เดิมหมดเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์ตด้านบนแกะตัวนี้ดูได้นี่ครับ ความสวยของรถ ต้องบอกนะว่าเนียนสวยกริบทั้ง 2 คันเลยครับพี่จากที่สามเหลี่ยมออโต้ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อย ในส่วนของคอนโซลตัวนี้จะเป็นหนังพลาสติก PU สีดำเหมือนกัน แล้วก็จะมีหนัง soft นิ่มตัวนี้ตัดด้วยด้ายสีครีม เย็บสภาพสวยขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับพี่ในรายละเอียดของตัวเบาะต่างๆ จะได้เบาะหนังแท้จากศูนย์100%ครับ ตัวนี้ก็จะให้ความพิเศษในการอุ้มคนที่นั่งครับทำให้นั่งสบายขึ้น โอ้โห สวยมาก ส่วนประตูด้านหลังครับพี่เปิดเข้ามาที่ด้านหลังของรถคันนี้ครับ เหมือนกันเลย มิติเดียวกันกับด้านหน้า แต่จะมีปุ่มล็อกเด็กที่เพิ่มเข้ามาให้ครับพี่ ถ้ามีคนอยู่ด้านในจะไม่สามารถเปิดออกมาได้ นอกจากข้างนอกจะมาเปิด ตัวนี้ก็เป็นความพิเศษครับ ระบบป้องกันอัตโนมัตินั่นเอง ในส่วนของตัวนี้จะเป็นหนัง soft นิ่มเหมือนกันกับด้านหน้าทั้งหมดเลยครับ ก็คือเอาง่ายๆพี่ไม่ได้หวงเลยนะ มีออปชันอะไรมาให้ใส่ให้หมดครับสำหรับตัว SB ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปเนาะ สภาพด้านในก็จะเหมือนกับตัวท็อปเกือบทั้งหมดทุกอย่างครับพี่ แต่ว่าหลังคาด้านบนจะเป็นสีขาว ถ้าตัวท็อปจะเป็นสีดำนั่นเองครับ ด้านหลังก็จะสวยเนียนกริบเย็บมาให้เรียบร้อยครับ กับตัวด้ายสีดำตัดกับสีครีมแบบนี้เลย ตัวนี้จะไม่มีที่พักแขนด้วย และสามารถนั่งด้านล่างได้ และเหมือนที่บอกครับพี่ดีไซน์ของรถ 5 ประตูตัวนี้ครับ รายละเอียดด้านหลังครับ มีมาให้ครบหมดแล้ว ไฟดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝน ไฟชุดท้ายจะเป็นชุด LED ทั้งหมด มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดให้เลยครับที่ 2 ตัว เป็นไงครับกับความแตกต่างครับพี่ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคันครับ ไล่จากตรงนี้มาเลยครับพี่ นี่ครับ ตัวนี้เหมือนที่บอกครับ ด้านหลังเหมือนกันหมดเลย รายละเอียดทั้งหมดเหมือนกันหมดครับพี่ ปีกด้านหลังมีมาให้ครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟดวงที่ 3 มาให้ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ไฟ LED ทั้งหมดเลย มีเซ็นเซอร์ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการติดเพิ่มนะพี่นะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จากรถโดยตรงจริง ๆ ไม่มีครับ มาดูครับการเปรียบเทียบของเราอีกอย่างหนึ่งนี่เห็นไหมพี่ ที่เห็นชัดเจนเลย ถ้าชอบสีเดิมให้ใช้ตัวนี้เลือกเป็นตัว S พัดก็ได้ ถ้าใช้เป็นตัวท็อปก็จะได้สีเงินโครเมียมที่มาจากศูนย์เดิมโรงงานครับ ส่วนสภาพด้านในของรถคันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะครับพี่รายละเอียด เพราะว่าในส่วนของเบาะหนังได้แจ้งลูกค้าไปหมดแล้ว ฝั่งทางนี้รายละเอียดก็จะเหมือนกันกับทั้งหมดเลยก็คือสามารถควบคุมกระจกได้นั่นเอง แต่ตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งก็จะมีตัวจอครับพี่ มีระบบตัวนู้นครับที่เพิ่มขึ้นมาตัวนั้นคือการปรับไฟ มี push start มาให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction และตัวนี้ทั้งหมดจะเป็นหนังนั่นเองครับ โอเคครับพี่ ตัวนี้เคลียร์ผ่านไป มาดูอีกสักหนึ่งคันครับพี่กับเจ้าตัวนี้นะ น้องขาวคันนี้ครับพี่ในตัว S พัทเขาจะให้อะไรมาบ้างครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้ครับ รายละเอียดทั้งหมดจะให้มาเหมือนกันเกือบทั้งหมดเลย แต่ดูตัวนี้ครับพี่มาเปิดเข้าไปดูด้านในกันหน่อยครับ รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะ จริง ๆ ถ้าล้อตัว S มาครับ มันจะเป็น two-tone ตัว SB ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้ออลูมิเนียมอลลอยครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นเลยไม่ได้เป็นล้อกระทะนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้เห็นไหมความแตกต่างครับพี่ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกเฉยๆแล้ว จะไม่ใช่หนังนิ่มละที่แตกต่างนะครับ ส่วนตัวพวงมาลัย multifunction ถือว่าทำได้ดีพี่มีมาให้ด้วยครบแล้วเรียบร้อยสำหรับรถตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นหนังซึ่งจะคนละแบบกัน ตัวนี้ก็จะเป็นหนังแบบธรรมดาดีไซน์ปกติ ตัวเมื่อกี้จะเป็นหนังขัดลื่นสวยหรูเลย ในส่วนของออปชันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะเหมือนพวกตัวนู้นครับ มีทั้งกันชนแต่โหมดที่มันมีจริงๆจะมีโหมดกันไถลและโหมด Eco Car อยู่ด้านในนั่นเองครับ ในส่วนของคอนโซลทั้งหมดโอ้โหจะแปลกตาเลยนะพี่นะ ความแตกต่างที่มีครับไม่เหมือนกันเลย และดูตัวนี้ครับเห็นไหมตัวในส่วนของเบาะต่างๆครับพี่รายละเอียดเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเบาะที่เขาทำขึ้นเองนะ ความสวยอาจจะไม่เท่าตัวนู้น แต่รถคันนี้ก็บอกเลยว่าใช้งานยาวๆครับ มาดูกันครับพี่พอสตาร์ทรถเข้ามาปึ๊บนิดนึงหน่อย ความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างเห็นไหมครับพี่ตัวจอ ถ้าเป็นตัวนี้ปกติเลยจะไม่มีจอมา ตัวนี้เขาก็เลยติดจอมาแล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ Android สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับพี่นี่ครับเห็นไหม โหลดได้หมด Google Map Google Chrome ฟังเพลงจากบลูทูธฟังเพลงเชื่อมต่อวิดีโอทุกอย่างครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เสถียรเท่าตัวแรกจริง ๆ ก็ได้ และตัวนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาพอกดปุ๊บ มีจอด้วยแล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยครบๆแบบนี้เลยครับ ส่วนตัวนี้ครับพี่ก็เห็นที่เหมือนที่เปรียบเทียบเนาะตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำทั้งหมดเลยนี่ครับ จะไม่มีความเป็นหนังนะ จะไม่เหมือนตัวนู้น รถตัวนี้ก็จะมีไฟ2ป้ายทะเบียนทั้งคู่เหมือนกัน นี่เลยครับ นี่แหละครับเป็นการเปรียบเทียบนะ ระหว่าง 2 ตัวนี้ครับที่ให้เลือกใช้รถ 2 คันนี้ราคาต่างกันอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท แต่วันนี้เหมือนที่ผมบอกครับพี่มาหาผมก็ สบายกระเป๋าไปครับพี่ตัวนี้ตัวท็อปครับ700,000กว่าวันนี้ไม่ขาย เหลือเพียงแค่500,000กว่าบาท และอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวท็อปคันนี้ลดลงไปอีก100,000 บาทเหลือ400,000กว่าบาท ชอบสกิดมาเลย คันนี้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวเหลืองวดประมาณ 9,000 ครับ ส่วนตัวนี้งวดก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 7-8,000 บาทครับ อย่าลืมนะครับพี่ใครที่สนใจครับพี่มีโปรโมชั่นแบงค์10ทักเข้ามาเลยหาผมที่ @ccca ครับ เต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวคันไหน เดี๋ยวพามาดูครับพี่ สวัสดีครับ